ดูเหมือนดราม่าเรื่องของเถื่อนในกระทรวงเกษตรไม่จบลงง่ายๆค่ะรัฐมนตรีธรรมนัสพรหมเผ่าเปิดแถลงข่าวใหญ่เมื่อช่วงเย็นวานนี้ถึงผลงานของชุดพญานาคราชซึ่งมีคำถามอย่างมากว่าเป็นชุดปราบปรามหรือเป็นชุดสายล่อฟ้าอย่างที่สวตั้งข้อสังเกตหรือไม่ค่ะเมื่อวานนี้ในการอภิปรายของสวก็มีการหยิบยกเอาปฏิบัติการในการเข้าจับกุมยางเถื่อนที่จังหวัดกาญจนบุรีโดยอ้างถึงข้อมูลจากชาวบ้านว่ามีเสียงร้องเรียนมาว่าชุดจับกุมของกระทรวงเกษตรอาจจะมีพฤติกรรมในการเรียกรับเงินแทนค่ะแต่รัฐมนตรีธรรมนัสไม่ปล่อยผ่านนะคะออกตัวว่าถึงแม้จะเคยถูกสื่อตั้งฉายาว่าเป็นเทามนัสแต่จะใช้เวลาในช่วงปีงบประมาณ หกหกถึงหกเจ็ด นี่แหละค่ะพิสูจน์ตัวเองในบทบาทของการเป็นรัฐมนตรีที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกในงานด้านการปราบปรามของเถื่อนค่ะแต่ในเวลานี้ก็คงจะมีคำถามอย่างมากนะคะว่าผลงานของชุดพญานาคราชจะตรงกับข้อมูลที่ทาง ดี เอส ไอ ก็เปิดเดินหน้าในการแยกคดีออกเป็นสามส่วนหรือเปล่าค่ะณวันนี้ ดี เอส ไอ ทำงานคืบหน้าไปมากนะคะทั้งคดีล็อตแรก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตู้ที่เตรียมจะสรุป สิบ คดีในเดือนหน้าให้เสร็จสิ้นส่งให้กับปปช.ในส่วนที่เป็นข้าราชการหลายหน่วยงานก็จะไปอยู่ในมือของปปช.และบางส่วนคดีก็จะไปอยู่กับอัยการค่ะคดี สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ตู้ที่ขยายต่อมาจากคดีแรกคาดว่าอาจจะต้องใช้เวลานานนับปีแต่จะมีกระบวนการข้ามประเทศไปตรวจสอบที่มาของตู้เหล่านั้นว่าเข้ามาแล้วถูกต้องหรือไม่เข้ามาโดยเอกสารสำแดงเท็จมันไปเกิดขึ้นในช่วงไหนค่ะและคดีที่สามก็คือคดี หนึ่งหมื่น ตู้นะคะอันนี้มีทั้งส่วนของชิ้นส่วนไก่และเนื้อวัวและเนื้อหมูที่ทะลักเข้ามาค่ะคดีนี้ผู้ต้องหาเข้ามามอบตัวตามหมายจับครบทั้งสิบรายแล้วแต่อาจจะขยายออกหมายจับเพิ่มอีกไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ รายทั้งหมดนี้สิ่งที่สำคัญก็คือเส้นเงินค่ะผูกพันไปถึงข้าราชการประจำหลายคนในหลายหน่วยงานของรัฐและอาจจะพัวพันไปถึงนักการเมืองซึ่งปรากฏชื่อคนใกล้ชิดอยู่ในหมายจับแล้วนะคะทั้งหมดนี้กำลังเป็นคำถามว่ากลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติที่มีผลเสียต่อเศรษฐกิจนับพันล้านเหล่านี้ท้ายที่สุดแล้วระหว่างชุดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับชุดการตรวจสอบของ ดี เอส ไอ ใครจะได้คำตอบที่ใหญ่กว่ากันค่ะ